Global Connectivity เป็นโครงการทุนสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้อาจารย์ นักวิชาการ นักวิจัย บุคลากรสายวิชาการและสายสนับสนุน รวมทั้งนักศึกษา ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนทัศนะทางวิชาการและเรียนรู้ร่วมกับสถาบันชั้นนำในต่างประเทศ โดยมหาวิทยาลัยจะสนับสนุนทุนบางส่วนให้แก่ผู้รับทุน ในลักษณะเหมาจ่าย ครอบคลุมค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าธรรมเนียมวีซ่า ค่าประกันการเดินทาง ค่าประกันสุขภาพ และค่าใช้จ่ายอื่นภายในวงเงินที่ได้รับอนุมัติ ในครั้งนี้เราจะมาแนะนำการสมัครทุนสนับสนุนนักวิชาการอาคันตุกะ หรือเรียกกันสั้นๆว่าทุน Visiting Professor โดยท่านสามารถเข้าดูประกาศมหาวิทยาลัยได้บนเว็บไซต์ที่ปรากฏ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนจอตอนนี้ก็ได้ ซึ่งเงื่อนไขสำคัญของผู้รับทุน จะต้องเป็นอาจารย์ นักวิชาการ นักวิจัย หรือผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศที่สังกัดสถาบันการศึกษา หรือสถาบันวิจัยแห่งชาติ หรือองค์การระหว่างประเทศระดับรัฐบาลณ ต่างประเทศ ครอบคลุมผู้ที่กำลังปฏิบัติงานและเกษียณอายุราชการ สามารถเลือกปฏิบัติงานได้ทั้งแบบออนไซต์ออนไลน์ หรือไฮบริด ซึ่งกรณีปฏิบัติงานแบบไฮบริด จะต้องมีเวลาทำงานแบบออนไซต์ ณ มหาวิทยาลัยมหิดลมากกว่า สี่ สัปดาห์ ต่อไปเราจะมา list เอกสารประกอบการสมัครกัน ซึ่งประกอบด้วยแบบฟอร์ม ไอ อาร์ วี เอส หนึ่ง ของส่วนงานเจ้าภาพ แบบฟอร์ม ไอ อาร์ วี เอส สอง ของผู้สมัครขอรับทุน พร้อมติดรูปถ่ายหนึ่งนิ้ว หนังสืออนุญาตยินยอมจากหน่วยงานต้นสังกัดของผู้ขอรับทุน เอกสาร ซี วี และสำเนาพาสปอร์ต เมื่อรวบรวมเอกสารเรียบร้อยแล้ว ส่วนงานเจ้าภาพทำหนังสือนำส่งเอกสารส่งมาที่สำนักงานความร่วมมือระหว่างประเทศและเครือข่ายหรือ โอ ไอ ซี เอ็น เพื่อดำเนินการจัดส่งเอกสารให้กับกองวิเทศสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยต่อไป ซึ่งจะใช้เวลาพิจารณาเพื่ออนุมัติทุนประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ เมื่อได้รับอนุมัติทุนแล้ว ให้ผู้ได้รับทุนลงนามในสัญญารับทุน หรือแบบฟอร์ม ไอ อาร์ วี เอส สาม จำนวน สาม ฉบับ โดยไม่ต้องลงวันที่และติดอากรสแตมป์หนึ่งบาท โดยผู้ลงนามในสัญญาให้เป็นไปตามลำดับที่ปรากฏนี้ ส่งเอกสารมาที่ โอ ไอ ซี เอ็น โดย โอ ไอ ซี เอ็น จะทำหนังสือขออนุมัติเบิกจ่ายแนบไปพร้อมกับสัญญารับทุน ส่งไปที่กองวิเทศสัมพันธ์ เพื่อลงนามในสัญญาและดำเนินการอนุมัติในหลักการเบิกจ่ายต่อไป ระหว่างนี้ ผู้รับทุนจะต้องทำประกันการเดินทางให้ครอบคลุมระยะเวลารับทุน เผื่อกรณีเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุฉุกเฉินระหว่างการรับทุน ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน หากวงเงินเกินค่าสินไหมทดแทนจากที่ทำประกันไว้ ผู้รับทุนจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนต่างที่เกิดขึ้นเอง ในขั้นตอนการเบิกจ่าย ภาควิชาสามารถทำหนังสือขออนุมัติเบิกเงิน โดยแนบหนังสืออนุมัติในหลักการเบิกจ่ายจากมหาวิทยาลัย พร้อมประกาศอนุมัติทุน ส่งไปที่ส่วนงานคลังของคณะ เมื่อเสร็จสิ้นการเข้าร่วมโครงการแล้ว ส่วนงานเจ้าภาพจะต้องจัดทำรายงานประเมินการปฏิบัติงาน ซึ่งประกอบด้วยแบบฟอร์ม ไอ อาร์ วี เอส สี่ หรือรายงานที่ส่วนงานเจ้าภาพประเมินผู้รับทุน แบบฟอร์ม ไอ อาร์ วี เอส ห้า หรือรายงานที่ผู้รับทุนประเมินส่วนงานเจ้าภาพ Boarding Pass และประกันการเดินทางของผู้รับทุน ให้ส่วนงานส่งรายงานมาที่ โอ ไอ ซี เอ็น เพื่อดำเนินการส่งไปยังกองวิเทศสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยต่อไป โดยจะต้องส่งภายใน สามสิบ วันหลังเสร็จสิ้นโครงการ ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ โอ ไอ ซี เอ็น ทั้งทางโทรศัพท์และอีเมล